อันนี้ก็เป็นการตรวจสภาพอากาศทุกเช้านะครับ นี่เครื่องมือของวัด PM สองจุดห้า เราก็จะมีการวัดทุกวันนะครับในการตรวจคุณภาพอากาศ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ประมาณ เก้าสิบแปด นะครับ ค่า PM สองจุดห้า เก้าสิบห้า นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ค่าที่มีผลกระทบต่อนักเรียนหรือคนทั่วไปก็จะเป็น หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างขึ้นแล้วนะครับ ก็เราจะมีการตรวจทุกวันเพื่อให้ทราบค่าว่า PM สองจุดห้า นั้นมีผลกระทบ มีค่ามากมายหรือน้อยกว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในภายในห้องเรียนนะครับ ว่าค่าภายในห้องเรียนจะประมาณไหนครับ ก่อนเปิดเครื่องฟอกอากาศนะครับ อันนี้จะเป็นการวัดในห้องเรียนนะครับ ตอนนี้จะเป็นการวัดโดยที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องฟอกอากาศนะครับ ค่า PM สองจุดห้า ก็จะอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ตอบนะครับดูนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ เพราะฟอกอากาศ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเปิดเครื่องฟอกอากาศนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดนะครับ จะเป็นค่านี้นะครับ ต่อไปเปิดเครื่องฟอกอากาศครับ
จอมลืมสมุดการบ้านไว้ที่บ้าน ฉันเลยเอามาให้
เดี๋ยวเรามาดูค่าเพิ่มดูค่าต่อไปครับพอเปิดเครื่องฟอกอากาศแล้วเป็นยังไงต่อไปครับ
ไม่ได้อยู่บ้านเองเหรอ
ค่าค่อยๆลดลงแล้วครับ ตอนนี้เปิดเครื่องฟอกอากาศแล้วนะครับ พอเราเปิดเครื่องฟอกอากาศนะครับ ค่านี้ก็จะลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบ เป็นค่าที่ดีมากเลยนะครับสำหรับอากาศที่ดีมากนะครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องฟอกอากาศแล้วก็ค่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิดๆนะครับ ขอบคุณครับ